พูดคุยกันว่าปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น เกิดขึ้นมาจากอะไร และ จะแก้ไขอย่างไร แล้วก็วิธีการที่จะแก้ไขนั้น ที่ดีที่สุดที่เป็นประโยชน์ที่สุดที่แก้ไปแล้วไม่เกิดปัญหาลุกลามตามมา จะทำได้อย่างไรนะครับ ในนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ ถ้าได้ทำแล้วก็จะทำให้การปฏิบัติงานในปีต่อๆไปเนี่ย ก็เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ประสบความสำเร็จสูงขึ้น แล้วก็ ผลสุดท้ายก็คือประชาชนได้รับประโยชน์สุข จากการทำงานของข้าราชการ เพิ่มมากขึ้น ดังนั้น ก่อนที่จะ มีโอวาทอะไรไปก็ขอ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านทั้งหลายและสถานีอนามัย เดี๋ยวนี้คงเรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาล ต่างๆ รวมทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่ได้รับรางวัล ไปในวันนี้นะครับ อันเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับ การทำงานนะครับ แต่ แต่รางวัลนั้น จะจีรังยั่งยืนก็อยู่ที่การ ต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใน ในชีวิตผมเองเนี่ยผม ผมไม่อยากได้รางวัลเลย เพราะพอได้แล้วเนี่ยมันเหนื่อยที่จะต้องรักษารางวัลนั้นไว้ตลอดไป นะครับ เขาเรียกรางวัลมันกัด ถ้าท่านไปอ่านหนังสือของพุทธทาสเนี่ยว่ารางวัลมันกัด วันใดที่คิดจะ หนีไปตีกอล์ฟพอเดิน ออกมาเห็นโล่รางวัลที่ตั้งอยู่มันต้องกลับไปนั่งทำงานต่อ เพราะว่า มาตีกอล์ฟก็ต้องเอาถ้วยรางวัลไปทิ้งอะไรเงี้ย นะครับ ก็ ท่านที่ได้รับรางวัลไปก็ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ คิดว่า รางวัลนี้ได้มาด้วยความเหนื่อยยาก เพราะนั้นก็ขอให้ท่านได้ รักษา รางวัลนั้นไว้ ให้ ดีที่สุด นะครับ หรือหรือหรือ หรือ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ มันเป็นประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชน แม้ว่าในปีถัดไปก็อาจจะไม่ได้รางวัลหรอกนะครับ เพราะว่า รางวัลเนี่ยมันก็สมบัติผัดกันชม ได้แล้วก็ควรจะให้คนอื่นบ้าง เพื่อเป็นเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือ เอ่อเป็นมุมมองของของคณะกรรมการที่ ที่ไม่ได้ เป็นเครื่องบ่งบอกว่า ไม่ไม่ได้เป็นเครื่องบ่งบอกว่ามันเป็น the best แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ สมมุติขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้ท่านได้รักษาคุณภาพของงาน รักษาคุณภาพของความดีนั้นไว้ตลอดไป ประการที่สองการทำงานสาธารณสุขในในยุคใหม่เนี่ยนะครับ หลังจากเฝ้าติดตาม ในฐานะที่เป็นคนทำงาน ถ้า ถ้าท่านตรวจสอบประวัติ ของผมแล้วก็จะ ผมมักจะถูกด่าว่า เป็นคนละเอียด ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมได้รับการ ฝึกฝนมาจากคนที่ละเอียด ผมเคย พวกผมไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ พวกผมเคยนินทาเจ้านายว่าเป็นคุณหญิงละเอียด คือให้ แก้ไขงานงานงานเรื่องเดียวเนี่ย บางครั้งถูกแก้ไขถึงหกสิบ หกสิบเก้าครั้ง แล้วก็มีคนจดด้วย จนปลัดอำเภอคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องตัดสินใจ ลาออกไปขายบ้านจัดสรร ดีว่าเขา มีเงินมีทองนะครับก็ตัดสินใจลาออกไปเพราะว่า มันดีกว่าไปขายเต้าหวยหน่อยตอนนี้ก็ ร่ำรวยไปแล้วเพราะเขาทนไม่ไหวว่าถูกแก้ถูกแก้ถูกแก้ แต่บนบนความละเอียดของผมเนี่ยผมเฝ้ามอง มองการทำงานของข้าราชการเนี่ยในที่สุดมันก็เป็นไม่ใช่ผมมา มาพูดแล้วมีคน จาก แวดวงสาธารณสุขมาห้าหกร้อยคนแล้วจะมาพูดเอาใจนะครับเพราะผมไม่ไม่ค่อยจะ เป็นคนที่ เอาใจคนเท่าไหร่ผมก็มักจะพูดไปตรงๆตามที่ผมคิด แล้วก็ คิดอย่างรอบคอบแล้วก็พูดไป แต่ผมเห็นว่าสมัยก่อนเราเรียนหนังสือเนี่ย เราเรียนหนังสือ